สวัสดีครับตีนะครับ วันนี้ผมไปดูภาพยนตร์เรื่อง Eternals ที่ เอส เอฟ The Mall บางกะปิมา หลังจากดูแล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากนี้ หากโคลอีเจ้ากำกับหนังมาเวลเรื่องไหนอีก ผมจะตามไปดูทุกเรื่องเลย และเชียร์ให้แกได้กำกับ X-Men ต่ออีกเรื่องด้วย ซึ่งหากใครได้ดูมาแล้ว ก็จะเห็นว่าหนังประกาศว่ามีภาคต่อแน่นอน แสดงว่าฝ่ายบริหารของ Marvel อนุมัติให้โคลอีเจ้าทำภาคต่อหลังจากที่ดู footage เสร็จตามข่าวลือจริงๆ ซึ่งผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง เช่นเดียวกับข่าวที่บอกว่า เรื่องนี้คล้ายซีรีส์เรื่อง The Boys หรือ Invincible ทางช่อง Amazon Prime หากใครดูมาแล้ว ก็คงออกว่ามันเหมือนกันตรงประเด็นไหน แต่ไม่ได้มีภาพความรุนแรง หรือโหดร้ายเท่าสองเรื่องนั้นนะครับ แม้จะมีฉาก sex scene ไม่เหมือนหนัง Marvel เรื่องอื่นก็ตาม หากใครดูซีรีส์ WandaVision แล้วชอบ ก็น่าจะชอบเรื่องนี้ด้วยนะครับ หรืออาจจะชอบมากกว่าด้วย เพราะมันให้อารมณ์สิ้นหวัง แต่ก็แฝงความหวังไปพร้อมกัน ทั้งหดหู่มืดมนและเศร้าหมอง แต่ก็สดใหม่อบอุ่นและทำให้ยิ้มได้ ผมนี่ร้องไห้และน้ำตาคลอ ไปกับความรู้สึกของตัวละครในหลายฉากเลย ซึ่งไม่เคยมีในหนัง Marvel เรื่องไหนทำให้ผมรู้สึกได้ถึงขนาดนี้มาก่อน รู้สึกอินกับตัวละครหลายคน ทั้งเอแจ็ก เซอร์ซี ดรูอิก มาคารี และอีคาริส ส่วนฟาสโตส คิงโก และสไปค์ผมรู้สึกเฉยๆนะ แต่ที่น่าผิดหวังที่สุดก็คือบทของกิกาเมชและตีน่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งตีน่าที่ใช้ประโยชน์จากแองเจลิน่าโจลีได้ไม่คุ้มเลย แถมเรื่องราวของ Deviants ก็ไม่ชัดเจน หรือผมตามไม่ทันเองก็ไม่รู้ เพราะมีความรู้สึกว่าไม่ต้องใส่มาก็ได้ แทบจะไม่จำเป็นต่อเนื้อเรื่องเลย ยกเว้นเป็นเหตุให้เกิดการรวมทีม กับเป็นข้ออ้างที่ใช้ไม่ให้ช่วย The Avengers ปราบ Thanos คือให้ Homelander รับหน้าที่วายร้ายไปหมดเลยก็ได้ จึงพอจะเข้าใจความรู้สึกของคนที่ไม่ชอบเรื่องนี้อยู่บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นติ่งของมาดงซอกกับแองเจลิน่าโจลีหรือหวังว่าพวก Deviants จะมีอะไรมากกว่านี้ แต่ถ้าใครชอบแนวซีรีส์โลกิมากกว่า ก็อาจจะไม่ชอบเรื่องนี้เท่าไหร่ ยกเว้นจุดพลิกผันของเรื่อง ซึ่งมีหลายประเด็นมาก แถมซับซ้อนกว่าอีกต่างหาก อาจทำให้หลายคนตามไม่ทันได้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันทำให้บางคนไม่ชอบ คือการใส่ Easter egg ลงไปในหนังเยอะ โดยเฉพาะคำศัพท์เทคนิค คือรู้แหละว่ามันมีความหมาย หรือเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นในอนาคต แต่พอไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร มันก็ทำให้รู้สึกค้างคา และหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยเคารพต้นฉบับ comics เท่าไหร่ ผมเชื่อว่ามีหลายฉากที่ทำให้คนที่เป็นแฟน comics ต้องไม่พอใจแน่ ทั้งที่เรื่อง Guardians of the Galaxy ของเจมส์กันก็แทบจะไม่สนใจต้นฉบับเช่นกัน แต่ตอนนั้น comics เรื่อง Guardians of the Galaxy ยังไม่ดัง ทำให้หลายคนมองข้าม โชคร้ายที่โคอีเจ้า มาตอนที่ Marvel ดังแล้ว เลยมีหลายช่องเอา comics เรื่อง Eternals มาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดยิบ ดังนั้นพอแกดัดแปลงหนังให้ต่างจาก comics มาก ย่อมทำให้คนที่อินกับ comics ไปแล้ว เกิดความไม่พอใจได้ โดยเฉพาะเรื่องเปลี่ยนตัวละครบางคนให้กลายเป็นวายร้าย หรือเรื่องราวของ Deviants ที่แทบจะไม่ต้องเล่าอะไรอีกแล้วในภาคต่อ เพราะแกตัดบทของพวกมันแบบจบสนิทเลย แต่ฉากต่อสู้ผมว่าดีงามมาก น่าจะมีหลายคนชมเรื่องนี้นะ คือไม่ได้มีแค่ความมันหรือความเท่เท่านั้น มันยังมีความสยอง กดดัน และน่ากลัวด้วย ก็สมแล้วที่โคอิเจ้าบอกว่า เธอได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่อง The Revenant ฉากหมีตะปบคน แต่ผมว่าในเรื่องนั้นอึดอัดกว่านะ เพราะมันเป็นหนังเรท อาร์ เลือดกับแผลเวอร์วะมาเต็มไปหมด โดยรวมแล้วผมชอบเรื่องนี้มาก ให้เก้าเต็มสิบไปเลย เพราะผมรู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปเร็วมาก ขนาดหนังยาวสองชั่วโมงกว่า นอกจากนั้น ทั้งที่ผมรู้เรื่องย่อใน Reddit มาก่อน หรือดูตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเยอะมาก ยังรู้สึกว่าในหนัง มีอะไรที่น่าสนใจเต็มไปหมด โดยเฉพาะอารมณ์ของตัวละคร ที่นักแสดงหลายคนสั่งน้ำตาออกมาได้ดังใจนึก ซึ่งผมเชื่อว่าโคอิเจ้ามีส่วนในเรื่องนี้ด้วย เสียดายที่ผมเข้าโรงช้าไปหลายนาที โผล่เข้าไปก็เจอฉากในห้องเรียนที่มีเดนวิทแมนกับเซอร์ซีเป็นครูสอนแล้ว ผมว่าตัวเองเผื่อเวลาโฆษณาหนังไปแล้วนะ คือดูรอบ สิบเอ็ดโมงสิบห้า แต่เข้าไปดูตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบเจ็ด ช้าแค่ สิบสอง นาทีเอง ซึ่งตอนที่ไปดูชางฉียังเห็นโฆษณากับเพลงสรรเสริญอยู่เลย เพราะปกติมันนานประมาณ ยี่สิบ นาที ไม่รู้ว่าคนอื่นเจอแบบเดียวกับผมหรือเปล่า ได้แต่บอกตัวเองว่า รอดูจากช่อง Disney Plus อีกทีแล้วกัน ต่อไปเป็นส่วนที่ผมประทับใจ แต่จำเป็นต้องเปิดเผยเนื้อหาของหนังนะครับ ใครไม่อยากรู้ก็ข้ามไปนะครับ อย่างแรก โคอิเจ้าเขียนบทได้ดีมากๆ แม้อิคาริสจะเป็นวายร้าย แต่ก็ทำให้คนดูเชื่อได้ว่าเขารักเพื่อนทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซอร์ซี เพราะตอนที่เขามีโอกาสฆ่าเธอได้อย่างสบาย เขาก็ไม่ทำ หรือตอนที่ฆ่าเอแจ็คก็แสดงความเสียใจออกมาอย่างเห็นได้ชัด ผมว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งในวายร้ายที่น่าจดจำของ Marvel อีกคนได้เลยนะครับ และเรื่องราวของเขาให้ข้อคิดที่ว่า อย่าให้ความจงรักภักดี ต่อคนที่บ้าอำนาจ หรือความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่มาอยู่เหนือหัวใจและครอบครัว ไม่งั้นจะจบเศร้าแบบชีวิตของเขาก็ได้ ผมว่าโคอิเจ้าแกจงใจใส่ประเด็นนี้ เพราะแกก็มีปัญหากับทางการจีนมาตลอด อีกเรื่องที่ผมพอจะจำได้ และผมมองว่าแกฉลาดในการเล่าเรื่องมาก เนื่องจากแกมีเวลาน้อย ในการปูบทให้คนเชื่อได้ว่าสไปร์รักอิคาริสจริง แกเลยใช้เรื่องราวของพีเตอร์แพนมาเปรียบเทียบให้ฟังว่าสไปร์ก็เหมือนทิงเกอร์เบลที่แอบชอบพีเตอร์แพนแต่ติดที่เธอไม่ใช่มนุษย์ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนในตอนเด็กน่าจะเคยดูพีเตอร์แพนมาแล้ว ทำให้เข้าใจสถานการณ์ของสไปร์ได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลาเล่าว่าทำไมเธอถึงรักอิคาริส ผมเลยมองว่าโคอิเจ้าฉลาดมาก เชื่อว่าถ้าได้ดูรอบสองรอบสาม น่าจะเห็นความฉลาดของแกในการเล่าเรื่องมากกว่านี้ และหลังจากนี้ผมจะตามดูหนัง Marvel ที่แกกำกับทุกเรื่องเลยครับ หวังว่าแกจะได้กำกับ X-Men ด้วย เพราะมีประเด็นความขัดแย้งในทีมที่จบลงด้วยความเศร้าเหมือนกัน ซึ่งผมว่าเรื่องนี้แกทำให้มันจบแบบหดหู่ยิ่งกว่าเรื่อง Civil War อีกนะครับ แต่ก็เรียกรอยยิ้มและความหวังไปพร้อมกันได้ ส่วนฉากหลังจบมีสองตัวนะครับ ซึ่งเหมือนที่ Reddit กล่าวไว้ อ้อ ทุกฉากที่ Celestials โผล่มา ดูอลังการงานสร้างหมดเลย ทำให้อยากรู้ว่าพวกเขาจะมีบทบาทอย่างไรต่อไปในอนาคต แต่น่าจะเกี่ยวข้องกับชาวไททันนะครับ เพราะ Star Fox พูดไว้ค่อนข้างชัดเจน ก็มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ